ขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชน นะครับ
ไม่กลัวแล้ว
วันนี้ผมเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
ดับเครื่องชนแล้วกู
มี
พูดไปเถอะ
จำเป็นต้องเดินทางมาที่กกต.ด้วยตนเองเพราะว่า มีหนังสือเชิญ นะครับกรณีที่ต้องมาให้ถ้อยคำเกี่ยวกับพรรคก้าวไกล
ผมรบกวนครับ
นะครับ แต่กรณีที่จะเรียนพี่น้องสื่อมวลชน อีกเรื่องหนึ่งก็คือกรณี การที่จะยื่นเรื่อง ขอให้กกต.ตรวจสอบ การกระทำของพรรคการเมืองคือพรรคเพื่อไทย ว่า เข้าข่ายฝ่าฝืนพรบพรรคการเมืองมาตรา 28 หรือไม่ และจะเป็นเหตุให้ต้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยว่าจะยุบพรรคเพื่อไทยเพราะฝ่าฝืนมาตรา 28 หรือไม่ นะครับ ตัวคำร้องเนี่ย ก็มีเหตุมาจาก คลิปสั้นๆแค่3 นาทีเศษนะครับ เป็นคลิปที่ คุณเกรียง รังสีนันท์ ได้ นะครับวิดีโอคอลผ่านสกรีน นะครับกับท่าน อดีตนายกทักษิณ นะครับแต่เนื้อความ ที่กล่าวกันซึ่งสื่อมวลชนแล้วก็หลายคนก็ทราบแล้ว เป็นการถาม เกี่ยวกับตำแหน่งหัวหน้าพรรคการเมือง ต่อมา คุณเกรียงก็ให้สัมภาษณ์ ยอมรับว่าข้อเท็จจริงตามคลิป นั้นใช่ เมื่อรับข้อเท็จจริงก็ยังอธิบายความต่อ กับสื่อมวลชนนะครับซึ่งก็ทราบแล้วว่า มีการพูดถึงแคนดิเดตนายกด้วย กรณีดังกล่าวเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องที่คุณเกรียงมา อธิบายภายหลังว่าเป็นการเลี้ยง เนื่องในวันเกิด ผมเปิดวิกิพีเดีย ดูประวัติคุณเกรียง นะครับซึ่งก็รู้จักกันพอสมควรคุณเกรียงเกิด 27 พฤศจิกา อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอีกอันหนึ่ง ทีนี้ ผมก็ค้นต่อกันนอกจากตัวหนังสือแล้ว ช่วงเวลาที่ผ่านมา ก็ไปพบเฟซบุ๊กของบุคคลหนึ่ง น่าจะเป็น เกี่ยวกับเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย นะครับใช้คำว่า ทอนภาษาอังกฤษนะครับ ก็ดูเข้าไป ปรากฏว่าโพสต์ภาพ งานเลี้ยงและอธิบายความ ไม่ใช่เลี้ยงวันเกิด ก็อธิบายความว่าพรศศิวิมลกุลเนี่ยนะฮะสสเพื่อไทยครึ่งร้อย ร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ที่พิชัยนริพพันธ์อดีตรัฐมนตรีพลังงานทีมเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทย ที่เพิ่งออกมาแนะวิธีลดราคา ขายปลีกน้ำมันเชื้อเพลิงให้กับรัฐบาลลุงตู่ และลดภาระให้กับประชาชนจัดขึ้นค่ำวานนี้ ไฮไลท์อยู่ที่การวิดีโอคอล เข้ามาของทักษิณชินวัตรเสียดายไม่ได้นั่งอยู่ในงานรู้ว่าแต่หลังพูดจบสสครึ่งร้อยที่อยู่ในงานหัวใจพองโตขึ้น3เท่า นี่คือหน้า Facebook นะครับของคุณพรศศิวิมลกุล นะครับก็คงค้นหากันได้นะครับเป็นยังไง ทีนี้ ในภาพ ที่อธิบายความ โพสต์ภาพท่านนายกทักษิณ นะครับ อันนี้ก็คงเห็นกันทั่วไป นะครับต่อมา อันนี้ภาพนี้ก็คงคุ้น นะครับ ภาพนี้คงคุ้น อีก3ภาพต่อจากนี้ เป็นบุคคลอยู่ในงาน คุณภูมิธรรมคุณเกรียง พร้อมแก้วไวน์และอาหาร นะครับ ไม่มีเค้กนะฮะ นี่คือคุณชยาพรหมาคุณประเสริฐเลขาพรรคและคุณสมพงษ์หัวหน้าพรรค และภาพสุดท้าย ผมจะเอานี้ประกอบคำร้อง มีหน้าคุณวิชัยอยู่ข้างๆคุณหมอชลน่าน เพราะนั้น ประเด็นเนี่ยวันเวลาเนี่ยเราเข้าใจกันแล้วว่าเกิดวันที่ 12 ตุลา แต่วันที่ 12 ตุลา ท่านสื่อมวลชนครับ คือวันที่ พรรคเพื่อไทย มีมติขับคุณสรานุช สรังเกตกับคุณพรพิมลธรรมศักดิ์ ผมจึงไม่แน่ใจว่าวันเวลาเนี่ยสรุปว่า มันเกี่ยวเนื่องอะไรกันหรือไม่ แต่ค่อนข้างจะเป็นหนึ่งคลิปพูดการเมือง สองถ้าเป็นคุณพิชัย ก็เป็นประเด็นการเมือง สามถ้าต่อเนื่องกับการถอดถอนซึ่งหนังสือนี้คือหนังสือที่ส่งมาที่กกต.นะครับอธิบายความเสร็จว่าเกิดวันที่ 12 ช่วงกลางวัน แต่ในคลิปที่โพสต์เนี่ยโพสต์เวลาประมาณ 5 ทุ่ม 11 จุดเศษๆนะเกือบจะเที่ยงคืนเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือ พยานหลักฐานเอกสารต่างๆที่จะนำมาสู่การร้องเรียน แล้วก็ที่สำคัญนะครับ พยานบุคคล เมื่อหนังสือยื่นแล้วกกต.ตรวจสอบต้อง เชิญผมมาให้ถ้อยคำอีกครั้งหนึ่ง วันนั้นผมก็คงจะให้ถ้อยคำว่า หนึ่ง พยานบุคคลที่เกี่ยวข้องสถานที่ คุณพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาล คุณเกรียงที่พูดในคลิป ท่านนายกทักษิณเนี่ยคงเชิญมาไม่ได้เพราะท่านอยู่ต่างประเทศ แต่หัวหน้าพรรคคุณสมพงษ์เลขาพรรคคุณประเสริฐรองหัวหน้า เช่นคุณชัยยาคุณพรหมาส่วนคุณหมอชลน่านไม่ใช่แต่รองไม่ใช่กรรมการก็เป็นสส อันนี้ก็คงต้องให้มีการสอบนะครับ สำหรับบุคคลอีกท่านหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่ถูกกล่าวอ้างถึงเนี่ยไม่มีภาพมีแต่ถูกกล่าวอ้างถึงอันนี้ผมจะรวบรวมพยานหลักฐานและพิจารณาอีกที นะครับว่าจำเป็นหรือไม่แต่เพียงแต่คลิปก็คงจะ พิจารณาได้สำหรับกกต.เนื่องจาก กรณีตามมาตรา 92 นั้น ของกฎหมายพรรคการเมืองเป็นโทษทางการเมือง เป็นอำนาจของนายทะเบียนและกกต.ที่จะส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยต่อไป อีก ประเด็นหนึ่งที่จะตามมาที่ผมได้กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนก็คือ ตัวของ การประชุมพรรคนะครับซึ่งใช้ ลายมือที่สื่อลงอยู่แล้วนะครับพรุ่งนี้เพื่อไทยหรือพรรคเพื่อไทย ลายมือ
ไม่ถือว่าเป็นการครอบงำ
ท่านนายกทักษิณ นะครับอันนี้เนี่ยผมนั่งอ่านมา 3-4 วันดูคดีคำวินิจฉัยกกต.เนี่ย ผมว่ามีส่วนก็จะต้องติดตามนะครับว่าวันที่ 28 ที่ขอนแก่นยังใช้อยู่หรือไม่ นำลายมือชื่อไปใช้ในกิจกรรมหรือไม่เพราะท่านทักษิณเนี่ยถ้าดูข้อบังคับพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย เป็นผู้สนับสนุนไม่ได้ เป็นผู้ช่วยหาเสียงก็ไม่ได้ นะติดขัดเพราะท่าน ติดขัดเรื่องคุณสมบัติจะเป็นสมาชิกพรรค ครับหลังจากนั้นจะติดตาม ว่า คุณเกรียงบินไปพบท่านทักษิณหรือไม่ ที่พูด นะครับอันนี้คือเอกสารประกอบที่จะนำมาสู่การร้องเรียนการตรวจสอบนะครับ ด้วยความเป็นธรรมนะครับยืนยันเพราะวันก่อนหมอชลน่านถามผมว่า ร้องเนี่ย มีอะไรหรือไม่บอกผมร้องตามเนื้อหา ที่อธิบายต่อพี่น้องสื่อมวลชนก็ตามเนื้อหานะครับอันนี้ก็เลยกราบเรียนพี่น้องแล้วก็ฝากไปถึงบรรดานักการเมืองที่จะกระทำกิจการใดๆ ท่านต้องคำนึงนะฮะกฎหมาย พรกเนี่ยนะครับไม่ว่าสสเลือกตั้งพรรคการเมืองกฎหมายมาสอบ ท่านต้อง มี ความรู้สึกคิดถึงอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เช้า บ่าย ลงมติตามข้อบังคับขับสมาชิกเสร็จ กลางคืน ไม่คำนึงแล้วอันนี้ก็ต้องขอให้พึงระมัดระวังเพราะมีเหตุผมก็จำเป็นต้องทำหน้าที่ในฐานะ มีหน้าที่ของปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 50 ครับ
ยืนยันว่าทำหน้าที่ เป็นตัวกลางไม่ใช่ว่าเพราะเหตุผลส่วนตัว
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม
เพราะในนี้ไม่มีอย่างส่วนตัวเนี่ยผมก็ดูไม่มีรูปไม่มีภาพของ คุณยุทธพงศ์ก็ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยว นะครับไม่เกี่ยวกับว่าจะต้องมานั่งจ้องอะไรอันนี้เป็นที่สนใจแล้วก็ ปกติผมจะไม่ค่อยร้องเพิ่มหลังจากมีคนอื่นร้องแต่คนอื่นร้องเร็วเกินไป ยังไม่เห็น Facebook ยังไม่เห็นข้อบังคับยังไม่อะไรก็รีบดำเนินการมันก็ยื่นไปแล้วยังไม่เห็น Facebook ยังไม่เห็นข้อบังคับยังไม่อะไรก็รีบดำเนินการมันก็ยื่นไปแล้วก็ไม่เป็นไร อันนี้ผมเห็นว่ามันมีส่วนสำคัญเพิ่มเติม จำเป็นต้องมายื่นครับ
ก่อนหน้านี้ฮะได้มีการยื่นมา หลายครั้งนะฮะที่มีการยื่นชงยุบพรรคเพื่อไทยนะฮะอยากสอบถามนิดนึงว่ากระบวนการในของคดีก่อนๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะก่อนหน้านี้
กำลังสอบอยู่ครับตอนนี้อยู่ระหว่างพิจารณาอยู่2พรรค อย่างวันนี้ให้ถ้อยคำคือของพรรคก้าวไกล นะครับเมื่อวานผอ.ที่ดูแลก็โทรประสานมาบอกว่าขอสอบ2คำร้องเลย ไม่ได้หนังสือเชิญไปคำร้องหนึ่งจะได้ไม่เสียเวลา ของพรรคเพื่อไทย ก็มีสอบไปแล้วครั้งหนึ่งอันนี้เป็นอันหนึ่งแล้วก็อยู่ระหว่าง จะเชิญมาก็คือกรณีของ หนังสือ ของหัวหน้าสมพงษ์
ครับ
ที่บอกว่าสสเนี่ยต้องโหวตไม่ไว้วางใจอะไรอย่างไรซึ่งผมดูเป็น2มิติในการให้ถ้อยคำ
อภิปราย
คือ1สสทั้งหมดที่โหวต อยู่ในอนัตมอบหมายหรือไม่2สส7คนแล้วถูกขับ2คนเนี่ย ก็อาศัยข้อบังคับมาอ้างเหตุมันจริงๆแล้วเหตุมาจากหนังสือฉบับนี้หรือไม่นะครับอันนี้คือประเด็น ส่วนกรณีของ พรรค พลังประชารัฐกับพรรคประชาธิปัตย์ยังมีอยู่ นะครับเจ้าหน้าที่กำลังจะมีหนังสือแจ้งมานะครับกรณีเลือกตั้งภาคใต้ นะครับอันนั้นก็ร้องนะไม่ใช่ไม่ร้องนะแล้วทางเจ้าหน้าที่ก็ถามว่า ยังดำเนินการผมบอกผมทำหน้าที่ ก็ดำเนินการต่อไปซึ่งเขาก็แจ้งนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่ายังมีประเด็นการเลือกตั้งภาคใต้ของพรรคพลังประชารัฐกับพรรคประชาธิปัตย์อยู่ด้วยนะครับ
ก็
ในการ
ในกรณีคลิปของคุณเกรียงเนี่ยค่ะท่านอาจารย์วิษณุได้เคยให้ความคิดเห็นไว้ว่ามันไม่ได้มีการครอบงำอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวไหมคะว่าที่ยื่นไปอาจจะโดนตีตกอะไรอย่างเงี้ย
คือผมอ่านคำวินิจฉัยกกต.นะ61 62 63 64ครบหมดแล้ว นะครับในกฎหมายมาตรา 28 มี 3 คำนะครับครอบงำควบคุมชี้นำ พจนานุกรมให้ความหมายคนละอัน อันนี้ผมมองเรื่องชี้นำส่วนท่านรองวิษณุท่านจะพูดเร็วเกินไปอย่างไรหรือไม่ก็เป็นสิทธิ์ของท่านแต่ผมเห็นว่า ท่านเนี่ยยังไม่สมควรพูดเพราะว่าท่านดูเนื้อหายังไม่ละเอียด นะครับก็ไม่เป็นไรเราก็รับฟังเหมือนกับหลายคนที่ร้องไปแล้วนะครับ อันนี้แล้วก็กิจกรรมเนี่ยเราต้องดู เนื้อหาที่กกต.เคยวินิจฉัย ใช้คำว่าขาดความ อิสระหรือไม่นี่ตัวกฎหมายนะฮะก็มีหลายกรณี เช่นกรณีของพรรคเพื่อชาติ นะครับแต่อันนี้เทียบเคียงกับกรณีพรรค เพื่ออนาคตไทย นะที่ผมแจ้งไปคำวินิจฉัยที่ 20/64 อันนี้เข้าข่าย มันมีแนวคำวินิจฉัยเราก็เลยเสนอเข้ามา